โดยในต่างโลกนะผมจะมีอยู่ขุมพลังหนึ่งที่จัดว่าเป็นขุมพลังอันมืดมิดสุดขีดนั่นก็คือขุมพลังนะผมที่เรียกว่าพลังงานแห่งความมืดนั่นเองซึ่งพลังงานแห่งความมืดนี้ผมมันนั้นก็ไม่เป็นเพียงแต่แค่มีคุณสมบัติแห่งการกลืนกินเท่านั้นแต่มันยังมีความสามารถในการอัญเชิญทำการควบคุมเงาและรวมไปถึงใช้พลังแห่งความมืดนั้นในการกัดกร่อนโจมตีศัตรูได้โดยตรงแล้วเรานั้นจะมาดูกันซิว่าพลังแห่งความมืดในต่างโลกนั้นจะมีแบบไหนกันบ้างโดยอย่างแรกเลยนะผมก็คือพลังจากผลไม้ปีศาจสายโลเกียอย่างแห่งความมืดมิดซึ่งมาจากเรื่องวันพีชโดยผู้ที่ทำการกลืนกินผลไม้นี้เข้าไปแล้วผมจะทำให้ผู้ใช้นั้นมีคุณสมบัตินั่นคือช่องว่างแห่งแรงดึงดูดที่เหมือนกับหลุมดำสามารถทำการดูดกินทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสกับความมืดได้ทำการบีบอัดและบดขยี้และรวมไปถึงสามารถสัมผัสเพื่อทำให้ความสามารถของผู้ใช้ผลไม้ปีศาจคนอื่นนั้นเป็นโมฆะได้และเมื่อผู้ใช้งานผลไม้ปีศาจอันนี้นะครับผมได้ทำการเปิดใช้งานพลังนั้นมือนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นสีดำและรวมไปถึงร่างกายนั้นก็จะได้ปล่อยควันสีดำออกมาโดยในระหว่างการต่อสู้ของผมผู้ใช้นั้นสามารถปล่อยพลังแห่งความมืดไปในวงกว้างทุกสิ่งที่ได้สัมผัสกับความมืดนั้นจะได้ถูกดูดลงไปและได้ถูกบีบอัดจนแตกสลายซึ่งพลังนี้นะผมเทียบได้กับหลุมดำขนาดเล็กเลยทีเดียวหรือผู้ใช้นะผมก็สามารถปล่อยสิ่งที่ได้ดูดซับเอาไว้ในความมืดนั้นออกมาเพื่อทำการโจมตีศัตรูได้อีกด้วยและยังมีคุณสมบัติด้านการควบคุมผู้ใช้นั้นผมสามารถใช้แรงดึงดูดที่เหมือนกับหลุมดำนี้นั้นเพื่อดึงศัตรูเข้ามาหาตัวและยังมีประโยชน์ในด้านการป้องกันผู้ใช้นั้นสามารถทำการใช้ความมืดทำการดูดซับพลังโจมตีประเภทพลังงานได้และรวมไปถึงรวบรวมพลังแห่งความมืดขนาดมหึมาเหมือนกับหลุมดำทำการโจมตีในวงกว้างซึ่งเทียบได้กับเกาะเล็กๆหนึ่งเกาะเลยทีเดียวซึ่งข้อดีของพลังนี้ผมก็คือว่ามันสามารถทำการควบคุมดูดซับและรวมไปถึงทำการโจมตีในรูปแบบพลังงานไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงดึงดูดเพื่อเปิดช่องโหว่ของศัตรูหรือทำการดูดซับการโจมตีแบบพลังงานเพื่อที่จะทำให้พลังของศัตรูนั้นผมไร้ผลซึ่งแต่ละส่วนนั้นถือว่าแข็งแกร่งมากโดยจุดอ่อนของมันนะครับผมก็คือว่านอกจากจุดอ่อนทั่วไปของผลไม้ปีศาจเช่นน้ำทะเลฮาคิและรวมไปถึงหินไคโลแล้วนั้นผู้ใช้นั้นผมจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นพลังงานธาตุได้เพื่อทำการหลบหลีกการโจมตีได้เหมือนกับผลไม้ปีศาจสายโลเกียอื่นๆและในทางกลับกันนะครับผมผู้ใช้นี้นั้นจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากพลังดั้งเดิมถ้าเกิดว่าถูกโจมตีด้วยพลังจากประเภทแสงนะครับผมถือว่าเป็นวิธีจัดการที่ง่ายที่สุดและเนื่องจากว่าจะเป็นที่ต้องรับความเจ็บปวดถึง2เท่านี่เองครับผมทำให้ผู้ใช้ผลไม้ปีศาจนี้จะเป็นที่ต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งมีพลังทางด้านจิตใจไม่ฉะนั้นเราก็จะเผยจุดอ่อนให้แก่ศัตรูได้ง่ายหรือถ้าผู้ใช้นั้นผมได้สามารถพัฒนาไปถึงช่วงกลางและช่วงท้ายของพลังได้แล้วก็เมื่อความสามารถแห่งความมืดนั้นได้ถูกพัฒนาอย่างเต็มที่แล้วนั้นผู้ใช้นั้นผมสามารถใช้จุดเด่นด้านการควบคุมและการสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างดีและเมื่อพลังตื่นขึ้นมานี่เองครับผมผู้ใช้นั้นจะถือได้ว่าเป็นกฎแห่งหลุมดำและความว่างเปล่าได้อย่างแท้จริงการโดยสรุปของผมก็คือว่าหากใครต้องการที่ทำการเลือกใช้พลังนี้นั้นมันนั้นก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างข้อเสียอย่างแรกก็คือว่าพวกเขานั้นจะได้รับความเจ็บปวดที่มากยิ่งขึ้นแต่ในบางมิตินะผมก็สามารถใช้ความสามารถในการทำร้ายตัวเองสามารถแปลเปลี่ยนข้อเสียกลายเป็นข้อดีด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับผมหากใครได้ไปต่างโลกแล้วได้มีโอกาสได้ทำการเลือกพลังแห่งความมืดแล้วก็ตัวเลือกผลไม้ปีศาจผลกุละกุละนี้ถือว่าแนะนำอย่างยิ่งต่อมานะครับผมที่เราจะมาแนะนำกันนั่นคือพลังแห่งความมืดจากเรื่อง7บาปนั่นก็คือพลัง Demon Prince แห่งความโกรธนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าใครก็ตามนะผมที่ทำการเลือกพลังนี้แล้วก็พวกเขานั้นก็สามารถทำการควบคุมพลังงานแห่งความมืดและเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นร่างปีศาจได้โดยในระหว่างการต่อสู้นะผมร่างกายของผู้ใช้นั้นจะถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังงานแห่งความมืดของปีศาจที่เข้มข้นผู้ใช้นั้นผมสามารถสร้างร่างปีศาจได้โดยพลังงานแห่งความมืดนั้นผมจะกลายเป็นรูปแบบปีกทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถบินได้ สามารถทำการใช้พลังแห่งความมืดนี้นั้นทำการสร้างอาวุธที่หลากหลายรูปแบบเพื่อใช้ในการต่อสู้ พลังแห่งความมืดนี้นั้นมีความหนาแน่นและมวลที่ลึกซึ้งเป็นอย่างมาก มีรอยสักของปีศาจและผมอยู่บนใบหน้าของผู้ใช้และแผ่ขยายไปทั่วร่าง และรวมไปถึงพลังงานแห่งความมืดของปีศาจที่ได้ทำการห่อหุ้มร่างกายของผู้ใช้ มันนั้นจะมอบความสามารถในการป้องกันและการใช้เวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และในด้านการต่อสู้นะผมผู้ใช้นั้นสามารถสร้างหินนรกสีดำพันรอบอาวุธเพื่อเพิ่มพลังแห่งการทำลาย และสามารถทำการสะท้อนพลังการโจมตีเวทมนต์ของศัตรูนะผมกลับไปได้อีกด้วย และแถมพลังที่สะท้อนไปนะผมยังมีพลังแห่งการทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งข้อดีของพลังนี้ผมนั่นก็คือว่าเป็นการรวมกันของการโจมตีและการป้องกันไว้ในหนึ่งเดียว ไม่เพียงแต่จะสามารถห่อหุ้มร่างกายได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนพลังแห่งความมืดให้เป็นรูปแบบต่างๆได้อีกด้วย แต่ข้อเสียนะผมก็คือว่าแม้ว่าจะมีพลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งมาก แต่ยิ่งผู้ใช้นะผมยิ่งใช้มากขึ้นเท่าไหร่นั้น ผู้ใช้นั้นจะยิ่งสูญเสียสติไปทีละน้อย โดยถ้าหากใครเลือกใช้พลังนี้นะผมในช่วงแรกนั้นคุณนั้นอาจจะได้เรียนรู้แค่เพิ่มความสามารถในการป้องกัน แต่หลังจากใช้ไปเรื่อยๆนะครับผมเริ่มมีความสามารถในการใช้มากขึ้นแล้ว ผู้ใช้นั้นก็สามารถทำการใช้เวทมนต์สีดำนี้ครับผมสามารถสร้างเป็นอาวุธประเภทอื่นๆได้ หรือสามารถทำการเปลี่ยนท่าป้องกันให้กลายเป็นท่าโจมตีได้อีกด้วย สามารถต่อสู้กับศัตรูส่วนใหญ่ได้ และถ้าหากว่าใครใช้อย่างช่ำชองแล้วก็พวกเขานั้นก็สามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นร่างปีศาจได้ตลอดเวลา ซึ่งการเสริมพลังแห่งความมืดด้วยวิธีนี้นะผมให้เรทแค่แนะนำซึ่งอันก่อนเป็นแนะนำอย่างยิ่งนะพลังแห่งความมืดอันถัดไปนะผมก็ยังมาจาก 7 บาปเช่นเดียวกันแต่คราวนี้ผมเป็น 7 บาปจากเรื่อง Full Metal Alchemist นั่นคือพลังของฮอร์มุสคุตแห่งความเย่อหยิ่งโดยพลังแห่งความมืดนี้ผมร่างกายของผู้ชายนั้นจะได้แปรเปลี่ยนเป็นเงามืดขนาดมหึมาที่ไม่มีรูปร่างมนุษย์และเต็มไปด้วยดวงตาและปากนับไม่ถ้วนผู้ใช้นะผมสามารถทำการควบคุมเงามืดได้อย่างอิสระเงานี้ผมสามารถยืดออกจากภาชนะและอย่างคล่องแคล่วเพื่อทำการรัดคอฟันแทงหรือทำการใช้ปากขนาดใหญ่ของมันนะครับผมเพื่อทำการโจมตีและทำการป้องกันได้อีกด้วยและเงานี้ผมยังได้มีความโดดเด่นในด้านการสืบหาข้อมูลเนื่องจากว่าร่างกายของผู้ใช้นะผมมีอวัยวะในการมองเห็นมากมายสามารถใช้ในการสืบหาข้อมูลและทำการโจมตีจากระยะไกลได้หากผู้ใช้นะผมได้ทำการกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นเข้าไปแล้วก็จะสามารถดูดซับและทำการหลอมรวมเพื่อรับพลังของสิ่งมีชีวิตนั้นได้และนอกจากความสามารถในการควบคุมเงามืดนั้นยังสามารถทำการปล่อยปรสิตและทำการยึดร่างของสิ่งมีชีวิตอื่นได้สามารถนำคุณสมบัตินี้นั้นมาทำการฟื้นฟูร่างกายที่เป็นภาชนะและรวมไปถึงทักษะในการเติบโตแบบการกลืนกินและหลอมรวมโดยข้อเสียของมันนะครับผมก็คือว่าร่างกายของผู้ชายนั้นจะไม่สามารถออกจากภาชนะได้แม้แต่เงาที่ได้ยืดขยายออกไปนะผมจะต้องไม่แยกออกจากร่างภาชนะถ้าหากแยกออกจากร่างภาชนะแล้วก็ผู้ใช้นั้นจะได้สลายหายไปและเนื่องจากว่าผู้ใช้มีคุณสมบัติเงานี้นะครับผมแสงสว่างเจิดจ้านั้นก็ถือว่าเป็นข้อเสียเช่นเดียวกันเพราะว่าแสงสว่างจ้าหรือแม้กระทั่งความมืดสนิทนะผมจะไม่สามารถทำให้เกิดเงาได้โดยในช่วงแรกนะผมสามารถทำการใช้ปรสิตฝังเข้าไปในร่างกายที่แข็งแกร่งเพื่อทำการพัฒนาได้แล้วหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งนะผมจะสามารถใช้ทักษะการกลืนกินและหลอมรวมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่องและเมื่อสามารถควบคุมพลังได้อย่างเต็มที่นะครับผมจะสามารถแผ่ขยายเงาออกไปได้อย่างไกลและมีความสามารถในการยึดร่างและทำการลอบสังหารศัตรูถ้าหากว่าใครต้องการที่จะรับบทเป็นหน่วยนักฆ่าหรือหน่วยสอดแนมนะครับผมพลังนี้นั้นถือว่าจำเป็นอย่างยิ่ง สามารถทำการโจมตีศัตรูให้ตายในครั้งเดียวได้แต่ก็มีจุดอ่อนนะผมนั่นก็คือว่า ร่างกายภาชนะและมันนั้นก็กลัวแสง ดังนั้นนะครับผมพลังนี้นั้นถือว่าแนะนำอย่างยิ่ง ต่อมาแล้วครับผมเราจะมาพูดถึงพลังแห่งความมืดเทคนิคเงาของตระกูลเซนอินจากทางจูจุสึไคเซนมหาเวทผนึกมารกันบ้าง เมื่อผู้ใช้นะครับผมได้รับพลังนี้นั้น ผู้ใช้นะผมจะทำการแสดงท่าทางบนมือนะผมเพื่อทำการอัญเชิญชิกิงามิที่สอดคล้องกับเงาชิกิงามิได้ ผู้ใช้นะผมสามารถทำการอัญเชิญชาโดชิกิงามิที่แตกต่างกันตามสถานการณ์การต่อสู้ เช่นนกฮูกที่บินได้ งูที่ใหญ่พอสามารถลัดศัตรูได้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และรวมไปถึงกระต่ายนะครับผมเพื่อหลบหนีและรวมไปถึงสุนัขนะผมในการต่อสู้ทั่วไป และผู้ใช้นะผมก็สามารถทำการเก็บเงาหรือทำการซ่อนเงาเพื่อล่อโจมตีศัตรูได้อีกด้วย โดยข้อดีนะผมก็คือว่ามีชิกิงามิหลากหลายประเภท และสามารถทำการใช้เทคนิคนะผมในการขยายตัว โดยการรวมชิกิงามิ2ตัวเข้าด้วยกัน เช่นทำการรวมคางคกนะผมกับพางใบไม้เพื่อสร้างคางคกที่มันบินได้ แต่ข้อเสียนะผมก็คือว่าเงาชิกิงามินะผมจะเป็นที่ทำการปรับคลื่นก่อนใช้งาน และถ้าเกิดว่าเงานั้นถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แล้วก็จะไม่สามารถทำการอัญเชิญได้อีก แต่เทคนิคและพลังของชิกิงามิที่ได้ถูกทำลายไปนะผมจะได้ถูกส่งต่อให้ชิกิงามิตัวอื่น โดยในช่วงแรกนะครับผมผู้ใช้นั้นจะได้รับสุนัขศักดิ์สิทธิ์2ตัวที่เป็นชิกิงามิเริ่มต้นเหมาะสำหรับใช้เป็นสัตว์เลี้ยงในการต่อสู้ หรือเป็นตัวรับความเสียหายพอฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมผู้ใช้นั้นสามารถใช้ชิกิงามิได้หลายตัว ไม่ว่าจะเป็นประเภทการโจมตีหรือประเภทช่วยเหลือ และถ้าหากว่าฝึกไปถึงสามารถปลุกพลังได้แล้วก็สามารถทำการกางอาณาเขตนะผมที่ผู้ใช้นั้นสามารถเรียกเงาออกมาได้จำนวนมาก สามารถอัญเชิญชิกิงามิมาได้หลายตัว หรือด้วยการใช้เงานะผมสร้างร่างเงาของตัวเอง และยังสามารถซ่อนตัวในเงาของศัตรูได้อีกด้วยทำการโจมตีที่จุดบอดของศัตรู นอกจากนี้ผมผู้ใช้งานนั้นสามารถอัญเชิญชิกิงามิขั้นสุดยอด อย่างทามะโฮรากะได้อีกด้วย ซึ่งแขนขวาของทามะโฮรากะนะผมก็จะมีดาบพิชิตมารที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังแห่งคำสาปที่คล้ายกับพลังคำสาปย้อนกลับถือว่าเป็นจุดอ่อนนะผมของคำสาปวิญญาณทั้งหมดและมีความสามารถในการฟื้นฟูที่แข็งแกร่งและร่างกายที่ทนทานเหมือนกับนักรบศักดิ์สิทธิ์หากมันได้ปรับตัวเข้ากับเทคนิคใดได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เทคนิคนั้นจะใช้ไม่ได้ผลอีกกล่าวโดยสรุปของผมก็คือว่าในช่วงแรกนะชิกิงามิส่วนใหญ่นั้นจะมีพลังปานกลางแม้ว่าจะมีคุณสมบัติในการสืบทอดก็ตามแต่จุดเด่นที่สุดนะครับผมนั่นก็คือทามะโฮรากะอย่างไรเสียก็ตามครับผมการที่สามารถควบคุมมะโฮรากะได้นั้นต้องใช้ความสามารถของผู้ใช้ที่สูงเป็นอย่างมากมิฉะนั้นก็มันนั้นจะถือว่าเป็นท่าทำลายตัวเองและสำหรับใครที่ชื่นชอบสายอัญเชิญนะผมพลังนี้นั้นถือว่าแนะนำอย่างยิ่ง ซึ่งพลังแห่งความมืดที่เราจะแนะนำต่อมานะผมนั่นคือพลังลาโชมอนจากเรื่องคณะประพันธ์กรจรจัดนั่นเองหากผู้ใดก็ตามนะผมที่ทำการเลือกใช้พลังนี้นะก็ผู้ใช้นั้นสามารถทำการเปลี่ยนเสื้อคลุมให้กลายเป็นอสูรสีดำซึ่งมีคุณสมบัติในการกลืนกินและฉีกทุกสิ่งทุกอย่างและแม้แต่มิตินะผมก็สามารถกลืนกินและฉีกได้โดยระหว่างการต่อสู้นะผมผู้ใช้นั้นสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กลายเป็นอสูรสีดำปรับแต่งรูปแบบได้ตามต้องการทั้งการโจมตีระยะไกลและรวมไปถึงการสร้างความเสียหายด้วยการฟันแทงในด้านการต่อสู้ระยะประชิดนะผมผู้ใช้นั้นก็สามารถทำการใช้ผ้าสีดำจากความสามารถพิเศษในการควบคุมร่างกายเพื่อโจมตีเพื่อความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดผู้ใช้นะผมสามารถทำการใช้อสูรสีดำนั้นทำการสร้างรอยแยกมิติเพื่อทำการป้องกันได้อีกด้วย ข้อดีนะผมก็คือว่ามันนั้นมีขีดจำกัดสูงอยู่ในระดับมิติด้วยการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องนี้เองการตัดมิตินั้นสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีและการป้องกันอย่างแข็งแกร่งแต่ข้อเสียผมก็คือว่าการทำการเปิดใช้งานพลังนี้นั้นจำเป็นที่ต้องใช้เวลาและต้องมีเสื้อผ้านั้นเป็นตัวกลางหากผู้ใช้นะผมตอบสนองไม่ทันละก็อาจจะได้ถูกศัตรูนั้นควบคุมได้โดยพัฒนาการในช่วงแรกนะผมก็คือว่าจะเป็นการรวมการโจมตีและการป้องกันไว้ในที่เดียวและถ้าหากได้ในการฝึกฝนไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็สามารถทำการสร้างชุดเกราะมารได้ที่สามารถป้องกันได้ทั่วร่าง เป็นการประสานการระหว่างการป้องกันแบบมิติ และการตัดผ่ามิติทำให้มันนั้นแข็งแกร่งขึ้น และถ้าหากว่าใครนั้นสามารถใช้งานได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ ผู้ใช้นะผมก็สามารถทำการใช้คุณสมบัติด้านมิติของพลังนี้ร่วมกับความสามารถของเพื่อนร่วมทีมนะผมกลายเป็นทักษะผสานกันได้กล่าวโดยสรุปว่าผมก็คือว่าพลังนี้นั้นช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดได้ดีเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นพลังที่แนะนำอย่างยิ่ง ต่อมานะครับผมนั่นก็คือเวทมนต์แห่งความมืดจากเรื่อง Black Clover นั่นเอง ซึ่งหากใครก็ตามนะผมที่เลือกเวทมนต์นี้นั้น ผู้ใช้นะผมก็สามารถทำการใช้เวทมนต์แห่งความมืดนี้นั้นทำการพันรอบอาวุธระยะประชิดเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่มันได้ทางการใช้เวทมนต์แห่งความมืดเพื่อลบล้างเวทมนต์ด้านลบอื่นๆ โดยในระหว่างการต่อสู้นะผมผู้ใช้นั้นสามารถใช้คุณสมบัติเวทมนต์ธาตุความมืดนี้นั้นเพื่อเพิ่มระยะการโจมตีทำการควบคุมรัดการเคลื่อนไหวของศัตรูหรือมีคุณสมบัติด้านการป้องกันนะครับผมสามารถทำการลบล้างและทำการดูดซับพลังเวทด้านลบอื่นๆได้ โดยในการฝึกช่วงแรกผมจะเป็นที่ทำการใช้ร่วมกับความชำนาญในด้านอาวุธระยะประชิดเทียบได้กับดาบเวทมนต์ที่มีพลังแห่งความมืดเลยก็ว่าได้ ถ้าหากว่าทำการฝึกจนช่ำชองแล้วผมก็จะมีขีดจำกัดได้ค่อนข้างดี ถึงขั้นสามารถตัดผ่ามิติได้เลยทีเดียวกล่าวโดยสรุปผมว่าการเสริมพลังนี้นั้นแตกต่างจากนักเวททั่วไปที่พลังนี้นั้นต้องพึ่งพาความชำนาญในด้านการใช้อาวุธระยะประชิดและรวมไปถึงอาวุธอื่นๆเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนักดาบเวทมนต์นะครับผมถ้าหากว่าใครต้องการเพิ่มพลังโจมตีด้วยวิธีการนี้ก็ถือว่าแนะนำต่อมานะผมนั่นก็คือเวทมนต์กำจัดมังกรแห่งเงาจาก Fairy Tail โดยผู้ที่ทำการเลือกใช้พลังนี้นะผมสามารถทำการใช้เวทมนต์ควบคุมเงาเพื่อโจมตีเป้าหมายได้โดยระหว่างการต่อสู้นะผมผู้ใช้นั้นสามารถทำการกลืนกินเงาเพื่อเพิ่มเป็นพลังของตัวเอง สามารถทำการโจมตีนะผมในการพ่นเงามืดจำนวนมากออกมาจากปากเพื่อทำการโจมตีศัตรูหรือทำการเปลี่ยนเงาแล้วผมให้กลายเป็นใบมีดเพื่อทำการโจมตีศัตรูได้อีกด้วยในด้านการเคลื่อนไหวนะผมผู้ใช้นั้นสามารถแปรเปลี่ยนร่างเป็นเงาเพื่อทำการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งข้อนี้ผมในฐานะ Dragon Slayer ผู้ใช้นั้นผมสามารถทำการเปิดใช้งานพลังแห่งมังกรได้ด้วยจิตสำนึกของตัวเอง ซึ่งข้อเสียของมันนั้นผมก็คือว่ามันนั้นไม่ถูกกับอุปกรณ์ประเภทแสงและรวมไปถึงอุปกรณ์ในการต้านเวทมนต์อื่นๆ โดยในการฝึกในช่วงแรกนะครับผมผู้ใช้นั้นสามารถทำการใช้เวทมนต์เงาเป็นวิธีการโจมตีด้วยการคล่องตัวและรวมไปถึงทำการใช้โหมดเงาแล้วผมทำการห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ซึ่งเปรียบเสมือนกับป้อมปราการเคลื่อนที่เป็นอย่างมาก แต่ว่ามันนั้นก็มีขีดจำกัดที่ค่อนข้างต่ำนะผมจำเป็นที่ต้องทำการควบคุมเงาอื่นๆเพื่อเพิ่มขีดจำกัดของตัวเอง ซึ่งเปรียบง่ายผมมันก็อาจจะเหมือนกับคาถาเงารัดคอแล้วผมจากเรื่องนารูโตะนั่นเอง การโดยสรุปแล้วผมก็คือว่าหากใครที่ต้องการใช้พลังนี้แล้วก็ควรพิจารณาให้ดีก่อน ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมถ้าหากว่าคุณนั้นได้ไปต่างโลกแล้วก็คุณนั้นจะอยากได้พลังแห่งความมืดประเภทแบบไหน ซึ่งคลิปในซีรีส์พลังเมื่อไปต่างโลกแล้วผมคิดต่อไปจะเป็นพลังอะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ